วันนี้พามาทำอ่างล้างมือจากกระบะพลาสติกและท่อ PVC กันครับ ส่วนอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายและสามารถทำตามวิดีโอนี้ได้เลยครับ เราจะใช้ข้อต่อ PVC 3ทางขนาด4หุนจำนวน 4 ตัวครับ ให้เราตัดท่อ PVC ตามขนาดอ่างพลาสติกของเราได้เลยครับ และเราก็ประกอบข้อต่อและท่อ PVC เข้ากันได้เลยครับ ในส่วนการประกอบชิ้นนี้จะเป็นส่วนบนของอ่างล้างมือครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการประกอบอย่างแน่นหนา เราก็สามารถทากาว PVC ตามข้อต่อตามท่อของเราได้เลยครับ ในส่วนชั้นด้านล่างเราจะใช้ข้อต่อ4หุนขนาด 4 ทางจำนวนทั้งหมด 4 ตัวครับ เราก็จะประกอบในลักษณะเดียวกันได้เลยครับ ในส่วนนี้เราก็จะใช้ข้อต่อ4ทาง เพราะว่าเราต้องการโครงส่วนล่างให้ยกสูงจากพื้นครับ เพื่อเราจะได้ทำความสะอาดพื้นที่ของเราได้ง่ายครับ เมื่อเสร็จแล้วลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะประกอบตัวขาของชั้นอ่างล้างมือครับ โดยเราจะใช้ท่อ PVC ขนาด4หุนความยาวอยู่ที่ 80 เซนติเมตรครับ และก็นำชิ้นส่วนที่เราประกอบเอาไว้มาประกอบเข้ากันได้เลยครับ และให้เราวางอ่างกระบะพลาสติกของเราลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราจะยิงน็อตเพื่อความแข็งแรงแน่นหนา เพื่อไม่ให้อ่างล้างมือขยับหลุดร่วงได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะประกอบชุดท่อน้ำทิ้งอ่างล้างมือเข้าไปครับ ชุดท่อน้ำทิ้งอ่างล้างมือ แนะนำให้ซื้อเป็นชุดสำเร็จรูปครับ เราจะได้ไม่ต้องมาซื้อข้อต่ออะไรเพิ่มเติมอีกครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับอ่างล้างมือ DIY ทำไว้ใช้ที่บ้านที่บ้านสวน หรือว่าตามร้านอาหารเล็กๆ ก็ดีเยี่ยมเลยครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ